ยินดีต้อนรับกลับสู่ SQ o t คาวันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับ Sunlong Bus Coach 2025 รถบัสโดยสารรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Sunlong ที่ได้รับการออกแบบและพัฒนาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการเดินทางระยะไกลและการใช้งานในเมืองอย่างแท้จริงสำหรับ Sunlong Bus Coach 2025 นี้ถือเป็นหนึ่งในรถบัสที่ได้รับความสนใจจากผู้ประกอบการด้านการขนส่งและผู้โดยสารจำนวนมากด้วยดีไซน์ใหม่ฟังก์ชันครบครันและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม เริ่มจากภายนอกของ Sunlong Bus Coach 2025 ตัวรถถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยเน้นความโฉบเฉี่ยวและล้ำสมัยมากขึ้น กระจังหน้าแบบใหม่ดีไซน์แนวนอนพร้อมเส้นสายโครเมียมที่ดูหรูหรา ไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบพร้อมไฟ DRL ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความสวยงาม ชุดกันชนด้านหน้าถูกออกแบบให้มีช่องระบายอากาศที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายความร้อน ด้านข้างของตัวรถมีเส้นสายที่คมชัด เพิ่มความสปอร์ตและความหรูหราบริเวณหน้าต่างใช้กระจกบานใหญ่เพื่อเปิดมุมมองให้กับผู้โดยสาร พร้อมกระจกมองข้างขนาดใหญ่ที่มีกล้องบันทึกภาพติดตั้งมาให้ด้วย บริเวณด้านท้ายมีไฟท้ายเลดแบบแนวตั้งพร้อมแถบโครเมียมและสปอยเลอร์หลังคาที่ช่วยเพิ่มเสถียรภาพในการขับขี่ ความยาวตัวถังของรุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ 12 เมตร ความกว้าง 2.55 เมตร และความสูงประมาณ 3.6 เมตร ทำให้รองรับผู้โดยสารได้จำนวนมากเหมาะกับการใช้งานจริงทั้งในและนอกเมือง มาดูในส่วนของภายในห้องโดยสารของ Sunlong Bus Coach 2025 ต้องบอกเลยว่าใส่ใจในทุกรายละเอียด ตั้งแต่การเลือกใช้วัสดุคุณภาพดี เบาะโดยสารถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูง ให้สัมผัสที่นุ่มนวลและรองรับสรีระอย่างดีเยี่ยม มีช่องชาร์จ USB และที่วางแก้วติดตั้งให้กับทุกที่นั่ง ระบบแอร์เป็นแบบแยกโซนทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เพิ่มความเย็นสบายอย่างทั่วถึง นอกจากนี้ยังมีจอแสดงผลกลางขนาดใหญ่สำหรับผู้โดยสาร และระบบอินโฟเทนเมนต์ครบครันมีการติดตั้ง Wi-Fi ภายในรถรองรับการเชื่อมต่อผ่านมือถือได้อย่างสะดวก ระบบไฟภายในห้องโดยสารเป็นแบบเลดสามารถปรับความสว่างได้ตามต้องการ สำหรับที่นั่งของคนขับออกแบบใหม่ให้สามารถปรับระดับได้หลายทิศทาง พร้อมระบบช่วยเหลือการขับขี่และหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มระบบ พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันที่สามารถควบคุมระบบต่างๆได้จากปลายนิ้ว ในเรื่องของสมรรถนะการขับเคลื่อน Sunlong Bus Coach 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ ขนาด 7.7 ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ 320 แรงม้า แรงบิดสูงสุดประมาณ 1,200 นิวตันเมตร ระบบเกียร์แบบอัตโนมัติ 6-8 สปีด ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างราบรื่นและประหยัดน้ำมัน ระบบช่วงล่างเป็นแบบถุงลมทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ช่วยซับแรงกระแทกได้อย่างดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นถนนเรียบหรือถนนขรุขระ ระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรกพร้อม ABS EBD และระบบช่วยเบรกฉุกเฉินช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานจริง นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยจอดระบบกล้องรอบคันและเซ็นเซอร์รอบคันทำให้การขับขี่และการจอดรถสะดวกมากยิ่งขึ้น ในแง่ของราคาจำหน่าย Sunlong Bus Coach 2025 นั้นมีหลายระดับขึ้นอยู่กับการเลือกสเปคและจำนวนที่นั่ง โดยราคาประมาณเริ่มต้นอยู่ที่ 7.5 ล้านบาทไปจนถึงประมาณ 9.5 ล้านบาทสำหรับรุ่นที่มีออปชั่นเต็มรูปแบบ เช่นระบบอินโฟเทนเมนต์ระบบกล้องรอบคันและอุปกรณ์เสริมอื่น ๆ โดย Sunlong ยังมีบริการหลังการขายและการรับประกันคุณภาพตามมาตรฐานสากลสำหรับใครที่กำลังมองหารถบัสคุณภาพสูง ทั้งในเรื่องของดีไซน์สมรรถนะความปลอดภัยและความสะดวกสบาย Sunlong Bus Coach 2025 ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆทั้งสำหรับผู้ประกอบการทัวร์และผู้ให้บริการขนส่งสาธารณะ หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง SQ Car ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาอัปเดตให้คุณได้รับชมกันทุกสัปดาห์ ขอบคุณที่รับชมครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิป